อยนักอยากพักผ่อน ไม่ใช่ว่าไม่รักไม่ต้องการเธอ แค่ พักเรื่องรักก่อน เพียงแค่มันเหนื่อยนักอยากพักผ่อน ไม่ใช่ว่าไม่รักไม่ต้องการเธอ เพียงแค่มันเหนื่อยพักเรื่องรักก่อน ต้องการเพียงเท่านี้แหละที่รัก ต้องการเพียงเท่านี้ ต้องการเพียงจะพัก ฟื้นฟูเรื่องรัก เรื่องรักกับเธอ